นางเอกสาวชื่อดังรีวิวชีวิตพักงานหายจากหน้าจอ1 ปีไปใช้ที่ต่างแดน หลังจากที่นางเอกสาวหน้าหวานนาวทิสานาถสอนศึกตัดสินใจพักงานวงการบันเทิงและบินลัดฟ้าไปเรียน ต่อที่ประเทศออสเตรเลียเพื่อออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆและออกไปทำตามสิ่งที่ใจรัก ล่าสุดสาวนาวได้อัปเดตชีวิตในต่างแดนครบ1 ปีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนข้อความว่าครบ1 ปีแล้วข้าตั้งใจมาเรียนมาใช้ชีวิตจริงๆช่วงแรกเรียนอย่าง เดียวไม่ทำงานไม่หางานใดๆยังไม่ได้อยากทำอยากพักมากกว่า 55,555 ว่างก็นั่งรถไปเที่ยวเล่นนู้นนี้หาร้านอาหารร้านขนมกินคนเดียวเรื่อยเปื่อยนัดเพื่อนๆบ้างพอนานๆเข้าผ่านไป6 เดือนนิดๆอยู่บ้านเริ่มเบื่อและยิ่งปิดเทอมคือไม่ได้ทำไรเลยนอกจากเที่ยวเล่นเลยลองยื่นเรซูเม่ร้านเบเกอรี่ดูเพราะยังไงก็ต้องหาที่ฝึกงานหลังเรียนจบอยู่ดี2 วันผ่านไปเขาเรียกไป train งานแล้วได้เริ่มทำงานเลยโชคดีมากใกล้บ้านด้วย4 เดือนผ่านไปลาออกดีกว่าหญิงจะไม่ทนเพราะหญิงเรียนฉ่ำเหลือเกินถือเป็นประสบการณ์ที่ดีและก็ไม่ดี 55,555 กลับไปก็คงคิดถึงเวลาดีๆ และเพื่อนดีๆทั้งคนไทยและต่างชาติวันที่ 19 เมษายน 24 เมลเบิร์นเมนใจ1 Stone Anniversary ปลออิงยังไม่ up เวลแต่น้ำหนัก up เรื่อยๆท่ามกลางคอมเมนต์ชื่นชมของเหล่าแฟนคลับและเพื่อนร่วมวงการ อีกทั้งยังอดไม่ได้ที่จะบ่นคิดถึงสาวนาวหลังจากที่หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงนานนับปี